สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมยืนอยู่ ด้านหน้าก็เป็นถนนพระราม 4นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับแยกศาลาแดง ก็เป็นจุดที่ถนนพระราม 4กับถนนสีลมมาตัดกันนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมนะครับ โครงการก่อสร้าง ดุสิต เซ็นทรัล พาร์คนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดที่ตั้งเดิมของโรงแรมดุสิตธานีที่หลายท่านรู้จักกันดี ระยะเวลากว่า 50 ปีที่ผ่านมานะ พื้นที่บริเวณหัวมุมนะครับ ตรงถนนสีลมตัดถนนพระราม 4 ที่เราคุ้นเคยกันเรียกกันว่าแยกศาลาแดง ตรงนี้ก็เป็นที่ตั้งของโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพ ก็เป็นโรงแรมหรูนะครับ เรียกว่าระดับ 5 ดาวแห่งแรกของไทย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศมาอย่างยาวนาน แล้วก็มีโอกาสนะครับต้อนรับอาคันตุกะ แล้วก็ผู้มีชื่อเสียงนะครับ หลากหลาย มากมาย จากหลายวงการนะครับ ทั่วทุกมุมโลก แต่เมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไปนะครับ การปรับตัวนะเพื่อให้มีความพร้อมที่จะก้าวสู่อนาคตอย่างยั่งยืน ก็ทำให้ทีมผู้บริหาร โรงแรมดุสิตธานี ตัดสินใจนะครับ ลงทุนสร้าง Dusit Central Park โครงการมิกซ์ยูสใจกลางกรุง บนพื้นที่ขนาดใหญ่ 23 ไร่นะครับ บริเวณแยกศาลาแดง ก็คือจุดที่ถนนพระราม 4 ตัดถนนสีลมนะครับ ที่ตั้งก็จะอยู่ตรงข้ามกับสวนลุมพินี ก็เป็นจุดเชื่อมต่อ รถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ สถานีศาลาแดง แล้วก็ MRT สายสีน้ำเงิน สถานีสีลม ตรงนี้ก็มาเชื่อมต่อกัน เป็นจุดที่เดินทางสะดวกมากๆนะครับ ตรงนี้ โครงการก่อสร้างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย โรงแรมระดับ 5 ดาว ดุสิตธานี กรุงเทพนะครับ โฉมใหม่ จำนวน 39 ชั้น แล้วก็จะมีศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์คนะครับจำนวน 8 ชั้น นะครับ มีทุกอย่างเลยนะ มีโรงแรม มีที่พัก แล้วก็มีออฟฟิศ มีเรียกว่ามีครบนะครับ เป็นมิกซ์ยูสที่ครบวงจร เขากำหนดนะครับจะเปิดเฟสแรกนะ ก็จะเป็น โรงแรมดุสิตธานีก่อนนะครับ ตามกำหนดเดิมเนี่ยจะเปิดปี 2566 นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 2 ปี ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จหรือเปล่า แล้วเขาก็ จะเปิดทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งออฟฟิศทั้งศูนย์การค้าเนี่ย ปี 2568 ก็ต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ การก่อสร้างนะครับช้ามากๆเลยจะเป็นการทำฐานรากนะ เพราะว่าการทำงานก็อยู่ในพื้นที่จำกัดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อันตรายด้วยนะครับ หลายๆโครงการ จะช้าตรงนี้นะครับ จะช้าตรงการทำฐานรากเนี่ยบางทีใช้เวลา ปี2ปีเลย ก็ยังไม่ขึ้นโครงสร้างขึ้นมา พอเริ่มขึ้นโครงสร้างขึ้นมาก็จะเร็วแล้ว คราวนี้ก็จะ ปึ๊บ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 นะครับ ไปได้เร็วเลย หลายโครงการนะครับก็ช้าไปเนื่องจากว่า ติดปัญหาไข้หวัดโควิดเนี่ยแหละนะมีการปิดไซต์งานนะครับ หลายๆโครงการเนี่ยช้าหมดนะครับช้าหมดทุกโครงการเลยเลื่อนกันไปเป็นปีนะ เนื่องมาจากติดปัญหาไข้หวัดเนี่ยแหละครับ ขาดแรงงานนะจะเป็นส่วนใหญ่นะครับแรงงานก็จะ เป็น ต่างด้าวซะเยอะนะครับก็มาทำงานพอมีปัญหาไข้หวัดโควิดเนี่ยทำให้แรงงานขาดเลย หลายโครงการก็ต้องเลื่อนออกไป ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณถนนพระราม 4นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 4 โมงนะหรือว่า 16 นาฬิกานะครับ การจราจรก็คล่องตัวนะในฝั่งที่รถมาจาก ประมาณคลองเตยนะจะมุ่งหน้าไปทางหัวลำโพงเนี่ยตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ฝั่งกลับกันนะ ด้านที่มาจากหัวลำโพงสามย่านเนี่ยจะมุ่งหน้าไปทางคลองเตยเนี่ยโหติดมากๆเลยนะครับช่วงเย็นเนี่ยจะติดขัดมาก ตรงนี้ก็มายืนอยู่บนสกายวอล์กของ BTS นะครับ ยังเป็นการทำพวกฐานรากนะครับ ก็ยังมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าถ้าเกิดมีโครงสร้างขึ้นมา ตรงนี้ก็คงจะมองเห็นได้ชัดนะครับ ก็เป็นฝั่งที่อยู่ติดกับสวนลุมนะครับ ด้านหน้าก็เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นำมาฝากกันนะครับ โครงการ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คหรือว่า ดุสิตธานีโฉมใหม่นะครับ ปรับปรุงกัน ให้ทันสมัยเข้ากับ ยุคสมัย ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ พัฒนาไปตามกาลเวลา ขอบคุณทุกท่านเลยที่รับชมจนจบ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่านะครับ ในเรื่องต่อไปในทุกเช้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ